ไม่มีอะไรอะแค่อยากพูด
Poursuivre son effort.
จะไปพี่รังไม่ได้ ลำแย่โตโนไว้
แกล้งเป็นชายชาตรี
ว่าตอบว่ามีแล้ว
เอ้ย โอ้แม่สาวน้อย <laughs> อยู่ไหน
เฮียจีเฮียจีเฮียโอ้ตกน้ำโอ้
โอ้ <laughs> ช่างเป็นคอมโบ เป็นคอมโบ โอ้แม่สาวน้อย
ที่ทำให้มันแรงมา ถามจริงที่ต้นเกมจริง
อื ม
เฮียโดน
อืมดักรอแม่สาวน้อย
โอ้ อะไรมาเห็นไหม แต่มาก่อนนะ
โอ้แม่สาวน้อย
เออ
เสียงวิลาผมมาแล้ว
ว่า
กูว่าละ
ถ้าผมด้วย แล้วก็โดน
โอ้นิดเดียวเอง
โดน
เหี้ยโดนผู้หญิงคืนอะไรเหี้ย โดนเฟมดอมแล้วกู <laughs> แล้วก็จากไปอย่างเนาะ อ้าวกูเกย์แล้ววันนี้มา <laughs> โอ้ ไม่ได้แดกครับ โอ้ยโอ้ย อืม
มาซื้อฟอสการ์ดอัดมึงขึ้นเจาะเลยก็ได้
กำลังขึ้นอยู่เนี่ย
ใส่หน้ากากเพื่อนใส่หน้ากากแล้วไม่เท่
กูเห็นนะเดินหาดอกเลย อืม
หนมนะ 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 โอ้ my god โอ้ my god
อืมอืมอืมโอ้ยเหี้ยทำไมมีจอดแล้วดับไม่เข้าเนี่ยโอ้ระวังโดนดึงเข้าบ่อนะดา
จะว่าไปตาที่สู้เดี๋ยวมึงอยากเห็นฉากสยองขวัญมั้ย
<laughs>
เฮีย เอาเลย เฮีย NTR เลยเฮียไปเผามาด้วยกัน
อืมเอา
เฮียกูแม่งตายผิวมืด
The Dark One <laughs> The Dark One
เต็มเลย
แค่นี้กูก็มาละ
กูจะโลเพหาเฮีย เอาดิ ไปเฮียโอ้โหไปอย่างเงี้ยเลย
โอ้ กูกลับแล้วกูไปแล้ว
เฮียกูไป กูไม่ดักเลย เฮียมาแล้ว ปี
<coughs> เออเราใช้ skill นี้ตี dark ได้ดิตี dark เลย
เออไปมีได้เลยวะ ต้องให้มันตโล นี่เนี่ย จะไปดีกันมาเฮีย
ไฮลูคามินายเย่
จะมีนะ ฝั่งนู้นมันอยู่ในป้อมกันเลยใช่ไหมเนี่ยไม่ออกมาเลยใช่ไหม
มันกลัวก็ถ้ามันออกมามันก็จะโดนเอเลนบนอ่ะ
ไปอะไร อย่าบอกว่าความเร็วนะ คือความเร็วไอโชว์ยัว เฮียแล้วก็หายตัว ดูปลาไหลดูปลาไหลมันเลยดิดูปลาไหลมันเลยนะ
มันไปแล้ว
มันไปแล้วอาลูกมีได้ มันเข้าเลย
มันไปแล้ว
โอ้ยแล้ว เนี่ยตื้อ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 เฮียเดินมาตั้งแต่แบบเล็กๆ เฮียทำอะไรเพื่อนกู
โอ้ยนิดเดียว
ตายดิอ้าว
อีกกี้มันรอดแล้วนะเมื่อกี้ถ้ามันไม่เดินกลับมา ว้าย เยอะ
ไป I show you speed
เหี้ยแป๊บเดียวกูก็กลับมาอยู่ภูมินี้แล้ว
เยี่ยม เฮียอย่างนี้ต้องสูบฉีดเพิ่มไม่เลย ข้าวขาไม่ก้าวเลยนะ
มันไปแล้วมันไปแล้ว ไปเลย
นี่เนี่ยครับไอ้เหี้ยนั่นกูอ้าว กำลังจะกดเลย เราจะตีล่างตีกลางตีเลนไหน โอ้
เราต้องทำสิ่งนั้นละ
ไปเพื่อน ขนาดนี้เนี่ยเอาไปเถอะยอดบอก โดน
เชียร์ดันกลางต่อ
เหี้ยเรื่อง หนึ่งเติมเลือดก่อน
ไม่ต้องเดิน อย่าหนีไปไหนไอ้กระจอก
เจ้าสัตว์มันต่ำ
อืม โอ้ไม่โดด โหมันไกลเกินระยะไปแล้วอ่ะ
ไปย้อนกับตาย
เกลียด skill เหี้ยดีที่สุดเลย skill น่ารังเกียจไอ้เหี้ย
เฮียลิง
คนเหล็กมาแล้ว Terminator
แล้ว damage แรงขึ้นจังหวะนี้แหละ
ดึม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  ดึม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  เอาแล้วไม่มีใครสนใจย้อนเลย เหี้ยสกายเน็ตมาเพื่อทำลายล้างอสังหาริมทรัพย์ของพวกมึงไอ้สัส ดึมดึมดึม ดึมดึมดึม
เอาเลยเหรอ
อืม ถูไถ เรียกว่านักถู ถูไถ มึงเจอคนเหล็ก Terminator ดึมดึมดึม
แค่นั้นเองมัน
สกายเน็ตมาแล้วแอดแอด
ตามเลยเลย
สกายเน็ตมาแล้วแอด
เฮีย
จบเลย
เฮียอุ้ยอ้าวเฮีย
ไม่ต้องคุรุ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  เฮีย ไปเลย
เฮ้ยตัวเฮียวะ
เฮียอันนี้ดีกว่าวะ
ทำไม่ได้ถ้ายังไม่ได้
I just took a quick tour of the
เล่น
เจอกู
universe.
ต้องเล่นอะไร
แบรี่อโลน
โอ้โหเฮีย
เจอกูแบรี่อโลน
ผมไม่ได้เนี่ยนั่น
ไม่ได้เล่นแฟลชนานแล้วมันไม่ค่อยชินเลยเฮีย
เกี่ยวแบบอยู่แล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้มึงเห็นว่าไอ้เหี้ยตัวไอ้เหี้ยเอนโซแม่งก้มตรงเป้าต้นไม้พอดีอ่ะ
เนี่ยตกตกตกเลยตกตกตก
เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอ แฟดหมุนสองรอบไอ้เหี้ยกูคือเดอะหมุน
อย่ามาล้อเล่นกับเดอะหมุนในจริงมึงยิงอีกดิเดอะหมุนมึงอย่ามาล้อเล่นกับเดอะหมุนในจริงมึงยิงอีกดิเดอะหมุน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 
มานี่ อืม อืม Oh no ไอ้เชี่ย อืม แค่นี้แหละไม่ต้องใช้สองรอบมึง ฮัลโหล
Speed.
เดี๋ยวอเมริกายาฮัลโหลโอ้โห
Surprise motherfucker นั่นตี ไปละ
จังหวะ
บัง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 โอ้โห
ดาดาดา เฮ้ยเสียงเริ่มหน่อยปะ
เชี่ยไรค่าไรค่าไรค่า
ไม่โดนเดียเลย
ไร้ค่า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 
เหี้ยไอ้มูลค่าไม่มี
เอ้ยเล่นบนกูไม่ชอบทรายเหี้ยโจโรโจบาด้าผู้นี้ไม่ชอบทราย
Where in the Speed Force are we?
ไร้ค่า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  ไร้ค่า
โอ้ย
โอ้เย่ ไร้ค่าว้า
สิ่งที่เอาคนเป็นลงได้ก็มีแต่ไอ้เหี้ยนี่แหละ จริงๆ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ไม่กลับตายมึง เออโตโต ตายตายตาย ตายให้หมดเลยโอ้ยคลิปนี้น่ะมึงตันมันอ่ะ เฮ้ยโอ้
จบแล้ว
มึงเป็นสตันมันอ่ะคลิปนี้
Yes, King! Yes, King!